เป็นเวอร์ชันคอนเสิร์ตนะฮะ นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเราคงแค่ไหนเมื่อมา ถ้าฉันไม่แพ้และเธอ ไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่ชืดจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง อาจจะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป โอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ เริ่มมาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาเธอที่พูดว่ารักหนึ่งคำขอให้จดจำตลอดไป No.
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับริทเดอะสตาร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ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 
จะต้องมีดอกไม้มาให้
สวัสดีฮะ
สักหนึ่งดอกนะคะ
ขอบคุณครับ
นี่ คนรักเยอะมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะ
ได้ยินดีจริงๆด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะต้องบอกเลยว่าทีมงานเขาฝากมานี่ไม่ใช่แบบว่าส่วนตัวนะ
ครับ อ๋อ
นิดนึ
ขอบคุณมากจริงฮะ
ง นะคะให้ริทซับเหงื่อนิดหนึ่งนะคะแล้วก็สำหรับกิจกรรมในงานนี้นะคะกับ Carnival Festival Fun Fair นะคะริทได้ไปเดินเที่ยวชมมาบ้างเลยยังคะ
ยังไม่ได้เดินเลยฮะแต่ว่าดูจากบรรยากาศแล้วแบบดูมีอะไรแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ ดูน่ากินอ่ะนะฮะดูมีแต่ของน่าอะไรฮะ ไม่ก็แบบ มีร้านค้าต่างๆใช่ไหมฮะมีอาหารเยอะแยะน่ากินเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะมีทั้ง ค่ะ
กว้างใหญ่ไพศาล
มีทั้งร้านอาหารนะคะร้านขนมร้านเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะรวมไปถึงสินค้าตกแต่งบ้านด้วยนะคะถ้าเกิดให้ริทช็อปเนี่ยริทจะเลือกช็อปอะไรเป็นอย่างแรก
ฮะ ฮะ ของกินนะฮะ ของกินนี่ต้องมาอย่างแรกเลยนะครับเพราะดูแล้วแบบว่าเห็นแบบเนี่ยข้างหลังเนี่ยแหละเนี่ยข้างหลังเลยเนี่ย
แบบเป็นไอศครีมไม้เท้า จากญี่ปุ่นเลยนะคะ
นะฮะ มองไม่ค่อยเห็นเลยฮะสายตาสั้นนะฮะแต่ว่าดูแล้วน่ากินดีนะฮะ
มีอะไรมาถามนิดนึงแล้วกันนะคะพูดถึงในเรื่องของงานคาร์นิวัลนะคะเราก็จะนึกถึงในเรื่องของของกินนะคะของเล่นแล้วก็โชว์ต่างๆถ้าเกิดว่าให้
ครับ ครับ
ทีมงานเรามาฝึกให้ริทเลือกนะคะระหว่าง ให้เล่น กระบองไฟ จักกริ้ง แล้วก็ ไม้ต่อขา ริทจะเลือกเล่นอะไรเดี๋ยวเรามีทีมงานมาสอนให้ตอนนี้เลย เป็นคาร์นิวัลไง
อันนี้จริงเหรอฮะเนี่ย
จริงๆเรามีทีมงานมาสอนให้ด้วย
สอนกันตอนนี้เหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวมีโชว์รอบงานเลย พูดเล่นนะคะให้เลือกริทจะเลือกอะไรคะ
ไม่น่าใช่มั้ง ถ้า อะไรครับคุณ ไม้ต่อขาลิฟไม่เล่นนะฮะเพราะว่า เห็นอย่างนี้นะครับเคยเป็นนักกีฬาไม้ต่อขาตอนเด็กนะฮะ
แล้วเป็นยังไงคะ
ที่บ้านลิฟเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบขาโถกเถกครับ
ขาโถกเถกเลยอะ
ใช่ฮะ ที่บ้านลิฟเขาเรียกว่าแข่งขาโถกเถกครับแล้วก็เดินบนใช่ไหมขายาวๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไปเดินแล้วก็เดินไปให้ถึงเส้นชัย
แสดงว่า
อันนี้เป็นแล้ว
เล่นเป็นแล้ว
เล่นไปแล้วถ้าเกิดอยากให้สอนจริงๆเนี่ย
กระบองไฟกับแจ็คกริ้ง
จริงๆอยากกระบองไฟฮะ นะฮะ
เดี๋ยวให้ทีมงานจัดให้
โอ้ไม่เป็นไรครับ
ดีไหมคะ
รีบว่าต้องมีแผลน้ำร้อนลวกขึ้นมาแน่นอนเลยนะครับ
ค่ะนะคะก็เรียกว่ามาสร้างความสนุกสนานกันที่นี่นะคะพูดถึงในเรื่องของผลงานตอนนี้บ้างดีกว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผลงานตอนนี้ใช่ไหมฮะมีเวลาให้พูดสัก3 วันไหมฮะ
ก็คือยาวมาก
ไม่มีเลยนะฮะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็คือตอนนี้กำลังเรียนอยู่นะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับชั้นปีที่5นะครับตอนนี้ก็ ผลงานก็คือตอนนี้ล่าสุดจบไปเป็นคอนเสิร์ต Seven Wonders นะครับ
โอ้ยมันมาก
ก็เดี๋ยว ได้ไปดูด้วยเหรอครับ
ดูผ่านทางช่อง GMM ค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆฮะ
แต่ติดตามนะชอบมากจริง
ครับก็เดี๋ยวจะมีแผ่น DVD ออกนะครับในช่อง
ค่ะ
GMM ที่ช่องวันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ช่องวันที่ออกไปนี่คือเป็นแค่ตัวอย่างบางตอนนะครับความสนุกไฮไลท์อีกเยอะแยะเลยนะครับที่จะลงไปใน DVD มีอะไรที่ทุกคน ไม่ได้ดูในทีวีจะได้ดูในนั้น นะต้องยังไงต้องซื้อ DVD ด้วย
อย่าลืมนะคะด้านหน้าเก็บ DVD ไว้ด้วยเชื่อว่าไปดูกันมาแล้วล่ะ Seven Wonder นะคะก็เก็บไว้เป็นความเขาเรียกความทรงจำนะคะหรือว่าความประทับใจนั่นเองนะคะพูดถึงในเรื่องของการเรียนตอนนี้ลิศก็เรียนหมออยู่เป็นหมอฤทธิ์ใช่ไหมคะ
ครับ ตอนนี้ยังเรียกเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ครับเพราะว่าอยู่ปี 5ครับ
อย่างนี้มีข้างล่างเขาฝากมาถามนิดนึงสมมุติว่าให้ฤทธิ์นะคะเลือกที่จะผ่าตัด
อ๋อ
ผ่าตัดนะคะระหว่างผ่าตัดสมอง ผ่าตัดปอดแล้วก็ผ่าตัดหัวใจ ฤทธิ์คิดว่าอะไรยากที่สุด ทำไมคิดนานอย่างนั้นนะ
มันยากทุกอันนะ
ยากทุกอันเลยเหรอ
จริง
ค่ะ
จริงๆแล้วมันก็ยากทุกอันนะจริงๆแล้วมันไม่เหมือนแบบที่เราคิดกันแบบเป็นโรคหัวใจรักษาให้หน่อยมันไม่ใช่แบบอย่างนั้นจริงๆแล้วความจริงมันมีอะไรที่แบบ รุนแรงมากกว่านั้นที่เราแบบ
อ๋อ
นะฮะการรักษาก็เลยยากตามไปด้วยอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าแต่ละอวัยวะก็คือสำคัญหมดเลยที่พูดมาเมื่อกี้แม่เอาวิชาการเลยนะฮะ
ก็ นะคะนี่ก็ มาเป็นนักศึกษาแพทย์นะคะก็ใกล้แล้วเป็นหมอฤทธิ์นะคะเอาใจช่วยด้วยนะคะด้านล่างเชียร์ไหมคะ โอ้รักฤทธิ์ไหมคะ โอ้โห เรียกว่ารักกันขนาดนี้นะคะติดตามผลงานของฤทธิ์ด้วยนะคะเอาละค่ะในช่วงนี้นะคะต้องขอบคุณฤทธิ์นะคะแล้วก็ต้องขอเชิญคุณนพรัตน์จินดาสุขนะคะจาก NP Organizer นะคะขึ้นมามอบช่อดอกไม้ให้กับคุณฤทธิ์เดอะสตาร์ด้วยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะในงานนี้แล้วก็ได้เจอกับ Ritz The Star นะคะกับในงาน Carnival Festival Fun Fair นะคะต้องขอขอบคุณคุณนพรัตน์จินดาสุขด้วยนะคะและช่วงนี้ค่ะต้องขอบคุณ Ritz The Star ของเรานะคะที่มามอบความสุขให้กับทุกท่านบนเวทีแห่งนี้ค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับริทด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะแล้วก็เจอกันได้ใหม่นะคะกับผลงานต่างๆจาก Ritz The Star